สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิวกล่องของ Koko Krunch อีกแล้วนะครับ เป็นแบทแมนปะทะซูเปอร์แมนนะครับ เป็นสมุด ท้าพลังนะครับ มีการแจ้งเตือนเล็กน้อยนะครับ มี 2 อันนะครับ คือแบทแมนกับซูเปอร์แมนนะครับ ดูอันนี้ของซูเปอร์แมนนะครับ ชัดป่ะโอเคนะอันนี้ของแบทแมนนะครับ ก็จะมี 2 แบบให้สะสมนะครับ คือโอกาส1ต่อ1นะครับ ผมอยากได้แบทแมนนะฮะ I'm the Batman ครับเปิดนะฮะเปิด เปิด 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 เปิดไป เปิดแล้วนะครับแล้วก็นี่ มือเดียวนะฮะ มาแล้วฮะซีเรียลฮะ ซีเรียลฮะโยนทิ้งไปฮะไม่เอาครับ ได้เวลาของเราแล้วนะครับ The Batman The Superman ยังไม่ได้ดูนะฮะ มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มัน หาแสงแป๊บเนี่ยมันติดอยู่ข้างในเนี่ยเป็นแผงเล็กๆแป๊บนึงนะ แกะไงดีเนี่ย มือเดียว ฉีกกล่องเลยได้ไหมเนี่ย ฉีกกล่องเลยอะ ฉีกกล่อง เรียบร้อยครับฉีกกล่องเรียบร้อยอะ ฉีกออกมาแล้วมัน อยู่นี่ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ เรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยดูมันติดครับติดแบบแน่นมาก เรียกได้ว่าไม่มีทางออกไปไหนได้เลยนอกจากการฉีกนะครับ การตัดที่ดีเราไม่ตัดที่ดี ฉีก โอ้ซูมไม่ซูมสิไม่ซูมสิลูก เราฉีกออกมาแล้วนะฮะ ฉีก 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 ซูเปอร์แมน ไม่อยากได้ซูเปอร์แมนไม่สิ โอเคนะฮะตอนนี้ออกมาถึงนี่แล้ว เรียบร้อยนะครับแบทแมน หรือซูเปอร์แมนน่าจะเป็นซูเปอร์แมนนะครับ ดูจากทรงแล้วขอเปิดข้างในดูแป๊บนึง แกะเงินเนี่ย ต้องไปเอากรรไกรนะฮะ ต้องไปหากรรไกร ที่จะมาตัดมัน มาเจอกรรไกรแล้ว เราจะไปตัดมันกันนะครับ น่าจะเป็นซูเปอร์แมนอะ เรียกได้ว่ายับเยินมากครับครั้งนี้เขาก่อนเขาบอกว่าทำไมไม่รีวิว ให้ดูข้างในนะฮะ ผมก็ลืมไปผมดีใจที่ได้ BB-8 มากนะฮะ โอเคครับเป็นซูเปอร์แมนนะครับที่มีแสงนะครับ เป็นซูเปอร์แมน อย่างแน่นอนนะซูเปอร์แมน ครับดูข้างในครับ ข้างในก็จะมีพวกเกมเนี้ย มีร่างภาพ มีระบายสีด้วยฮะ แล้วก็จับผิด ถูกผิด นะครับ มีตราปั๊ม นี่ครับมี จับผิดนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีเรียงภาพ เป็นเฉลยฮะ เห็นท่า ทำไงถึงได้เป็นซูเปอร์แมนนะครับวิดพื้น5ครั้งซิทอัพ5ครั้งนะครับโยกซ้ายโยกขวา15ครั้งนะครับแล้วก็กระโดดตบอีก10ครั้ง <laughs> จะวอร์มหุ่นเป็นซูเปอร์แมนได้ครับก็มีเท่านี้แหละครับวันนี้ก็ไปก่อนนะสวัสดีครับ